สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมเอก้าวทีละก้าวเกษตรอินทรีย์นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมต้นสมุนไพรนะครับ ต้นนี้หลานก็ได้ซื้อมา ต้นประมาณ 200 กว่าหรือ 300 กว่าเนี่ยแหละครับ ผมจำไม่ได้แล้ว อันนี้เป็นของหลานปลูกไว้นะครับ อันนี้ไม่ทราบว่าใช่ พันธุ์ก้านแดงหรือเปล่าครับแม่บี น่าจะเป็นก้านแดงครับเนาะ ต้นงามมากเลยนะครับ ครั้งก่อนมาสูง ประมาณศอกหนึ่งนะครับ ตอนนั้นที่เคย มาครั้งหนึ่งแต่นานแล้วนะครับ อันนี้มีแมลงมากินใบด้วยนะครับ งามมากเลยนะครับ ยอดกำลังอ่อนๆ อันนี้ก็เป็นมะนาวนะครับ แต่ไม่ทราบว่ามะนาวพันธุ์อะไรนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นหม่อนเชียงใหม่ 60 นะครับ นี่ก็เป็นกล้วยไข่นะครับ แล้วก็ผักคะน้าชัยยานะครับ นี่เป็นต้นมะนาวนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นหม่อนเชียงใหม่ 60 เหมือนกันนะครับ พี่เขาตัดซะ กิ่งเหลือนิดเดียวเองนะครับ ส่วนต้นนี้ก็เป็น เกาลัดนะครับ เกาลัดไทยนะครับ ใบใหญ่มากเลยนะครับ นี่ก็เป็นสวนทุเรียนนะครับ นี่ก็ตักไปได้2เที่ยวรถแล้วนะครับ ที่ ให้ลงเขามาตัดนะครับ ราคาตอนนี้130นะครับ ตกไซส์ก็95นะครับ อากาศจะมืดนิดนึงนะครับ ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับทุเรียน นี่เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ เนื้อที่15ไร่นะครับ พี่เขาก็ได้ปลูกกล้วยเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าตัดครั้งหนึ่งก็ ขายได้เยอะอยู่นะครับ ตอนนี้หน้าฝนนะครับฝนตกลงมาเยอะก็ หญ้าก็งาม เขียวทั้งสวนเลยนะครับ ตอนนี้พี่เขาก็ได้มาตัด รอบโคนต้นแล้วนะครับ พอดีมืดฝนนะครับจะมืดนิดนึง ไม่มีลูกต่ำๆเลยนะครับ อันนี้เป็นบ่อน้ำนะครับ แถวนี้น้ำดีมากเลยนะครับน้ำใสมาก น้ำกินน้ำใช้ก็บ่อนี้บ่อเดียวนะครับ เป็นแผลยาวเลยนะครับ ส่วนที่ลงใหม่ก็มีนะครับมี หลายต้นนะครับที่ตายไปก็ มีหลายต้นเหมือนกันนะครับต้นนี้ก็ ปลูกแซมใหม่ทีหลังนะครับ ไม่มีลูกต่ำๆเลยนะครับ เหลือแต่ลูกสูงๆนะครับ เจอลูกต่ำแล้ว นี่นะครับ หมอนทอง อันนี้ต้องโยงนะครับ ตอนนั้นลมแรง ร่วงไป ประมาณ1ซาเล้งนะครับ1พ่วงรถข้างนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับที่มีคนซื้อนะครับซื้อไป ทำพวกไอศครีมนะครับ ทำขนมนะครับ ได้กิโล ละ5 บาทนะครับ ก็ยังขายไปได้1,000 กว่าบาทนะครับ เป็นทุเรียนอ่อนนะครับทุเรียน ยังไม่เข้าสีนะครับ ถ้าเข้าสีเหลืองๆ เขาจะซื้อกิโลละ10 บาทนะครับ ต้นนี้ยังเหลือหลายลูกนะครับ ต้นนี้เหลือเพียบเลยนะครับ บนลูกใหญ่มาก กล้วยก็งามดีนะครับใบเขียวดีนะครับ เนื้อที่ตรงนี้15 ไร่นะครับ ตอนนี้เหลือแต่ทุเรียนนะครับ เมื่อก่อนก็จะมีมังคุด แล้วก็ ลองกองนะครับ แซมนะครับ จะมีมังคุดแซม ทุเรียนนะครับ ตอนหลังก็ได้ตัดออกหมดเลยครับเหลือแต่ทุเรียนอย่างเดียวนะครับ ริมแดงก็ปลูก ต้นหมาก ตามริมร่องนะครับ ประตูน้ำนะครับ บางลูกก็จะไม่สวยนะครับ ต้นนี้มี3ภูนะครับ เขาตัดไปชุดหนึ่งแล้วนะครับ ก็เลยจะเหลือลูกไม่ค่อยสวยนะครับ ชุดตรงนี้แน่นเลย ต้นนี้เหลือหลายลูกเลยนะครับ ส่วนนี้ก็ปลูกมาเหมือนกันนะครับ ปีนี้ถูกนะครับ มาพี่สาวบอกว่า เหลือกิโลละ หมากแห้งนะครับหมากแห้งแกะเปลือกนะครับ เหลือกิโลกรัมละ20 บาทนะครับ ปีนี้ บางปีจะได้ถึง 50-60 นะครับ 30-60 บาทนะครับ ฝั่งนี้ก็ยังมีลองกองกับมังคุดอยู่นะครับ ตรงนี้ก็สุดแดนแล้วนะครับ อันนี้เป็นแผลนะครับ เป็นโรคนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น ต้นกาแฟนะครับ กาแฟปลูกแซม ไม้หอมนะครับ หรือกฤษณานะครับ เราก็จะมีต้นสักด้วยนะครับ แต่ต้นสักจะมีเหลือไม่กี่ต้นแล้วนะครับ ต้นสักเห็นมีต้นเดียวนะครับ กาแฟก็จะ ปลูกกันเยอะเหมือนกันนะครับ ตามสวนยางนะครับ ตามสวนยางแซมสวนยางนะครับ ลูกนั้นแฝดด้วยนะ ไม่ใช่แฝดที่ลูกนะครับ แฝดที่งวง นี้รุ่นหลังนะครับ จะเล็กหน่อยนะครับ ก็จะมีหลายไซส์นะครับ ต้นนี้เหลือเยอะอยู่นะครับ ต้นนี้มีลูกใหญ่ นี่ขนุนนะครับ สมัยก่อนก็จะมี ไม้ไผ่นะครับริม ปลูกริมร่องนี่นะครับ ไผ่ตรงแล้วก็ จะเป็นไม้ไผ่คันล่มนะครับ สมัยก่อนตอนที่ ผมยังเด็กๆก็ยังมาช่วยพี่เก็บหน่อไม้เหมือนกันนะครับ ก็จะมีหน่อไม้ไผ่ตรงแล้วก็ หน่อไม้คันล่มนะครับ อันนี้ลูกใหญ่นะครับ ต้นนู้นก็เหลือหลายลูกนะครับ อันนี้ก็เป็นร่องระบายน้ำนะครับเมื่อก่อน อันนี้เพิ่งมาขุดทีหลังนะครับระบายน้ำนะครับ มีมะละกอด้วยนะครับ นี่พี่เขาก็แซมกล้วยนะครับกล้วยเป็นกล้วยไข่นะครับ แซมระหว่างทุเรียนนะครับ มืดฝนทั้งวันเลยครับวันนี้ กาแฟเยอะมากเลยนะครับแซม ตลอดสวนเลยนะครับ แต่ยังไม่เห็นออกดอก ในช่วงนี้เป็น ไม้สักนะครับ ปลูกผสมกันนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นกระวานนะครับ ทำเมนูได้หลายอย่างนะครับ เอาไปใส่ผัดเผ็ดนะครับ หอมดีนะครับ ก็จะแซมมีหลายกออยู่นะครับ ต้นกระวาน เลี้ยวหอมก็มีนะครับ แต่เลี้ยวหอมจะมีเป็นอีกสวนหนึ่งนะครับ จะมีอยู่หลายกอนะครับ ตรงนี้จะมีแต่กระวานนะครับ ตรงนี้ก็ยังเหลือ เยอะอยู่นะครับ แต่ลูกไม่ค่อยโตเท่าไหร่แล้วนะครับ ลูกโตก็ ยังมีบ้างอยู่นะครับ แต่ลูกไม่ค่อยสวยนะ บางลูกไม่สวยนะครับ แต่ก็อร่อยนะครับ ถ้าแก่จัดๆ ลูกนี้สวยนะครับ ส่วนนี้ก็ หลายปีแล้วนะครับ น่าจะประมาณ 30 กว่าปีนะครับ 30 ปีขึ้นนะครับ ส่วนนี้ อากาศมืดฝนนะครับ จะเห็นไม่ชัดนะครับ กระวานเยอะนะครับ นั่นกอใหญ่ ตรงนี้ก็สุดริมแดน อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ ร่องนี้เมื่อก่อนตอนเด็กๆก็เคยมาช่วยพี่ขุดนะครับแต่ตอนหลังคงจะ เอาแมคโครมาขุดนะครับเพราะว่าลึกมากนะครับ เมื่อก่อน ขุด ด้วยจอบนะครับจะไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ ต้นนี้กิ่งติดดินเลยนะครับ ลูกดกเหมือนกัน นี่สุดริมแดนแล้วนะครับติดถนน นี่ก็เป็นละมุดนะครับ ว่าจะมาตอนก็ยังไม่ได้ตอนเลยนะครับ นี่ติดถนนแล้วนะครับสุดริมแดนอีกด้านหนึ่งแล้วนะครับ ต้นนี้ตายแต่แล้ว ฝั่งนี้มีแต่ต้นเล็กนะครับ นี่ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ต้นนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับต้นเตี้ย อันนี้ก็เป็นหม่อนนะครับหม่อนเชียงใหม่60ที่ ผมมาปลูกนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นที่บ้านพี่สาวนะครับ แต่ฝั่งนู้นไม่ใช่นะครับ ลูกนี้สวยนะครับ เพียตึมเลย นี่เหลือหลายลูกอยู่นะครับ ถ้าแก่จัดๆจะหวานหอมมากเลยนะครับ จะอร่อยมาก ยังมีลูกสวยอยู่นะครับ ครบรอบแล้วนะครับ ชนรอบที่ต้นสมุนไพรนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามเพื่อนๆที่เข้ามาที่ช่องผมด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ